มาแล้วครับมาแล้วรอบค่ำรอบค่ำมื้อนี้ซุ่มแซวโอ้ยมื้อนี้ฝนตกครับ แต่ว่าอั่นหลังเวทีเราก็พู้นครับแม่ใหญ่ดูก คุณแม่อสมอ้ายสามอ้ายบีมแม่นางตองอู
ตะรุ่นเด้อ
คนเลี้ยงช้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้
และที่สำคัญที่สุดครับ
จ้า
พี่น้อง
หม้อ
นี่
หม้อไฟ
ขอบคุณเลยนี่ ขอบคุณเลยมื้อนี้ขอบคุณผู้ใดอั่นแม่นางตองอู
ขอบคุณเจโอ พ่อใหญ่ค่ะ
อา
ร้านเสริมสวยอันดับหนึ่งชลิตาเวดดิ้ง
อืม อืม
อยู่ที่อ่าปลวกแดงค่ะ
อ๋อนี่ครับเพิ่นได้เอาอาหารการกินมาให้พี่น้องป๊าดแซ่บหลาย เขาเอิ้นอิหยังก่อนี่
แก้วฮ้อน
เดี๋ยว
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อน
จะสิว่าจังได้ แต่ว่าน้ำจิ้มแซ่บหลาย
น้ำจิ้มนี่แซ่บหลายครับพี่น้อง ฝากบอกเพิ่นแหน่เด้อว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆขอให้อั่นญ้อๆยิงๆขอให้คืนไปร้อยล้านพันล้าน อืม
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
ป๊าดแซ่บหลายพี่น้อง ซุมแซวยามแลงครับ เดี๋ยวก็สิแต่งหน้านะครับ กินแล้วแต่งหน้าครับขอบคุณหลายๆขอบคุณต้องเอิ้นเพิ่นเจ๊โอเนาะ
ไปลืมมาม่าปะ
เจโอ
ขอบคุณเจ๊โอ แล้วก็พ่อใหญ่นำเด้อ
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่นำแซ่บหลายแซ่บอีหลี
เมื่อคุณน่ะคุณให้หน่อย
ประทับใจที่สุดคือหม้อนี่
หมอ
ร้อนดีดีพี่น้อง
ฮ้อนดีครับ
ป๊าดมามามาพี่น้องซุมแซวรอบลาง โอ้รอบค่ำ
แบบหลัง
กินแล้วเดี๋ยวก็สิแต่งหน้าแล้ว คุณแม่อสมนี่ ดีใจนำเด้อมื้อนี้ ดีใจนำ
ไม่เอา
ว่า
รดน้ำไปแล้ว
รดน้ำนี้
รดน้ำหนีแล้วดีใจนำเด้อ
จ้า
เพราะว่าอั่นสิบ่ได้อาบหั้นนะ <laughs>
คือมีแตะกุ้งแท้อะเอ้า
ฮะ
เอาว่ามีผู้กินกุ้งเนาะ
ก็กินบ่ได้ก็ผิดกันกับ
มันกินยากนี่แหล้ว
แม่น
กินยาก
อืม
บ่อั่นกิน
เมื่อวานนี้ก็คนเลี้ยงช้างไปเล่นแถวบ้านนะครับ
แค่กุ้งบ่
แม่ใหญ่อิ่มบ่
แม่ใหญ่อิ่ม
แม่ใหญ่อิ่มมาหา โอ้
ดีใจแรง
ดีใจแรง
ดีใจได้พ้อลูกชาย
ที่
ลูกชายก็ดีใจแรงได้พ้อแม่ สองเดือนบ่ได้พ้อกัน
สองเดือนบ่ได้พ้อกัน
ครับ
แต่ว่าอั่นคนที่เสียใจก็คือปุ๊กลุกนะครับ
เป็นหยังน้อ
เพราะว่า คนเลี้ยงช้างบ่แนะนำให้รู้จัก เจ้าคือบ่แนะนำให้เพิ่นรู้จัก
ข้อยอยากแนะนำอยู่ แต่เมื่อวานนี้ก็เลย มัน มัน มันหลง
ยันแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย
หลงหลง หาเว้า
แซ่บหลายพี่น้อง
เดี๋ยวผู้สาวเราก็เสียใจ
ฮะ
ป๊าดเดือดดีขนาดเลย
เด้ออืมผู้สาวเออผู้สาวเลย
มาเด้อพี่น้องครับ สอดแจ้งสอดหุ่งมื้อนี้อยู่ที่มาบยางพร สิบแปด นะครับ
เอาผักบุ้ง
ยังก่อน
ผักบุ้ง
มาบยางพรสิบแปดครับพี่น้อง
เขาอยากได้มาม่ามาใส่เด้เนาะ
ช่องกานต์ชัยลําเพลิน OFFICIAL นะครับ โอ้ผักบุ้งยังหลายอยู่
นั่นเดีเขา
กินหยังอีกพูน
เนี่ย ข้าวปุ้น
เขาพูดอีกแล้วป๊าด
ข้าวข้าวปุ้น
โอ้มันไหนขอมาม่าไก่มีมาม่า
มีมามามีหมดซุอย่างตองอูเขามีทุกอย่าง
ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้ว
ขอมาม่าก็ได้มาม่าไหม
พูน
พอแล้ว
พอแล้ว
โอ้ยอยากได้ผัวด้วยเนาะนี่ว่าผัว
พูนคอยมักแต่เล่าอันตองอูน่ะคอยมักเล่าอย่างเดียวแล้วเขียนคิ้ววืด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 สามเทื่อกันแล้วแหมเงิดหลายแต่ว่าออกมาแล้วงามบัดนี้งามงาม
แต่งเสมอเลยมันมา
มืออาชีพอีหลี
อืมแต่งเสมอเลยถิ่มอะไรได้บ้าง
ทิ่มบ่ได้คันแม่นเจ้าลาข้อยก็สิ
แมนแต่งบ่ได้เลยเด้อ
บ่แต่งหน้าเลยมื้อนั้น
บ่เปลี่ยนเลยอ่ะ
<laughs> เอามาพี่น้องมาพ่อใหญ่หวังถ่ากินครับรอไปก่อนนะครับ ยายดูบอกรอไปก่อนนะครับ
เรายังไม่ลงมาใช่แม่กินเมดแค่นี้เนาะ
บอก อืมวันนี้ก็จะสองทุ่มกว่าๆนะครับก็ทำการแสดงนะครับครับ
อุ้ยหมอแม่มึงเนี่ย
ซุ่มแซวป๊าดมึงเนี่ย
เลือดไหลฟดบุบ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 
เดือดปุ๊บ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 แล้วแม่อุ้ย
หมอแม่โอเอาให้เลยเดี๋ยวนี้แล้วซื้อให้เลยอืมที่แรกว่าใส่ซองใบแต่ว่าอีกอันนึงนั่นจักว่าสายมันหล่นไปใส่ระหว่างบ่เห็น
บอก ขอบคุณพี่โอนะครับ เจ โอ เนาะ เจ โอ
มื้อแรกเราก็สิมาเกโอ
เออแล้วมาถ่ายรูปนำได้เด้อมื้อแลง
จ้า
วันนี้อย่าลืมรูดซิปให้หน่อยนะซิปตัวนั้นน่ะ
เมื่อ
ครับ
ซิปแตกขึ้น
ได้ได้ครับ
เมื่อนี้ต้องขอขอบคุณอีหลีทั้งอาหารอาหารเที่ยงอาหารแลงแล้วอันพ่อใหญ่จัดให้เลยมื้อนี้สระผมฮอดให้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 ลูกสาวพร้อม
อืม
อืมถ้าเวลาสิไปเฮ็ดเล็บมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ
คือ ป๊าด
แม่นบ่ขอบคุณแม่โอค่ะพาไปเฮ็ดเล็บ
เล็บ เล็บคือหลักกิโลน่ะ
หลักที่เล็บเล็บเล็บเบิ่งดีๆจะวันบักผีพวนติ
โอ้เล็บ อ๋อ <laughs>
โอ้หมอแม่
ถ้าเรื่องเสริมสวยนี่ต้องทีหลังต้องชวนแม่อสมไปนำเลามักเฮ็ดเล็บเฮ็ดผม
ฮัลโหลว่า
เอาซ่อนนะนะ
ฮะเล่นอยู่ปวกแดงจ้า
ป๊าดมึงเนี่ย
ปวกแดงระยอง
มาบยางพรเบิ่งมันเดือด
ไม่เมายามาปวกเอื้อยเตียง
เอายังมาต้มก็ได้เด่น
เออ
อืมเอายังต้ม
ยาประสาทเบิดเนาะ
ลดลดน้ำกันไปเด้อ
พัก
วันที่สิบห้าวันที่สิบห้าวันที่สิบวันวันวันที่สิบห้าอันบ้าน
เอามาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงครับมาบยางพรสิบแปดนะครับ
บ้านหนองหมูหนองไฮเด้อสิบห้าเดือนหน้าเด้อ
สอดแจ้งสอดหุ่งครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สิบห้าเดือนหน้า
วันนี้สอดแจ้งสอดหุ่งครับ วันนี้เราครอบครัวใหญ่นะครับ
งาน อันนี้ว่างานป่าช่วย งานป่าช่วย
วันนี้งานป่าช่วยพาม่วน แต่ว่าสอดแจ้งนะครับ
มีอีกแล้วพี่ <laughs> ในเบิดอยู่
โอ
กิน้ให้เบิดมาเสียนี่
เออ กินกินกินเอา
ย่านมันนั่นย่านมันนั่น ย่านมันมันนี่แหม่ มันอัน เอาโอเคเดี๋ยวพ่อการกินข้าวก่อน อย่ามาเศร้ากรอบก่อนอย่ามานี่
แซ่บเนาะยายดุงเนาะ
แซ่บแซ่บน้ำจิ้มแซ่บ
อืม แต่ว่าแถวเขต
อะไร
กินกินกิน
พอแล้ว
แต่ว่าเขตพัทยาระยองนี่ร้านอาหารนี่มีแต่แซ่บๆ
ร้านอาหารมันแซ่บ
ถ้าแซ่บถ้าบ่แซ่บนี่อยู่บ่ได้นะ
อืม
ถ้าไม่อร่อยนี่อยู่ไม่ได้ร้านอาหารแถวนี้
แซ่บแซ่บ
แม่อสมก็เริ่มอิ่มแล้วครับช่วงนี้
อาดหม้อแม่
เราไปเราไป
เอาอยู่น้ำกันกะบ่เห็นกันไปติ
เออ
หมดออกมาแต่มาม่ามากัดท้องกัน
โอ้ <laughs> เอา
ไม่หยังเนาะ
เอาไม่อยากจะ
<laughs> สามสามหายใจบ่ทันไหมนะ
สุด
เออ เอา
เนื้อกระเป๋า อืมอันนี้อัน
โอ้ยหมอไหม เดือดปุ๊บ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 
หมอน้อยๆฤทธิ์ที่เดียดลายเนาะ หมอน้อยๆจะมีฤทธิ์เดชหลายฝนรัวๆๆๆๆอยู่ นึกว่ามันสิฮ้อนบ่ไหว
พี่ช้าง พี่ช้างบอกว่า เดี๋ยวขอซดก่อนสักคำ
ขอสดก่อนสักคำ
ออก ออกที่หลังหมู
สดได้เปล่า
ฮะ
สดได้ไหม
ทำไมไม่ซดอ่ะ
เนี่ย สดได้ไงมันร้อนอ่ะ
ใจเย็นเดียว
เออ วันที่เท่าไหร่นะปล่อยเพลงวันที่ยี่สิบหกว่ะเอ้ยยี่สิบแปด
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก แปดนาแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ครับผม
เตรียมแชร์นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ใจบ่พร้อมเจ็บนะครับ
ครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ
หมวก หมวกนี่ต้นไม้นี่แปลกๆคุ้นๆหน่อย
เขาปล่อย ไปมือเด้อ
บ่ค่อยกับปล่อยคือกัน
เพลงหยัง
น้ำตาสาวหวาน
โอ้
เจ้าว่ารดน้ำไปแล้วแม่นบ่
เออ
ตามมารดเสียใจกับแม่อสม
เป็นไง
รดน้ำยังไม่ไป
โอ
ดีดีใจ
้
เพลง
ด้วย
เพลงที่สอง เป็นไปว่าไปกับว่าอาบ เพลงที่สองอ่ะเพลงที่สองอันนั้นเพลงอันเพลงของอัน คนอย่างสร้างร้อง
เพลงหยัง เกือบข่อยเด้อ
แอบมักสาวว่าอาบน้ำ
โอ้ ใส่ อย่าเหยียบเกือบคอยเด้อ อร่อยมาก สุดยอดมากเลยครับ วันนี้ขอบคุณอาหารนะครับ วันนี้ถือเป็นวันเข้า งานแต่งนะครับ วันนี้กินงานแต่งครับ งานแต่ง
ถ้าสิแต่งไก่เจ้าสาวไปอาบน้ำก่อน
กระเทย กระเทยมาแล้ว บอกผู้สดเนี่ยไหม
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเรียกอะไร
กระเทย
ขาดทหารยัง
ฮะ
ขาดทหารยัง
เออยังยัง
ขาไปรถดิเอาผ่ามันมาผ่าขาสั่นสีดำ
อ่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณแฟนเพลงแฟนหมอลำ
ครับ
มือแรกพอกันครับ มือแรกอีกประมาณ
ส่ง
ชั่วโมงกว่านี้เราก็ทำการแสดงนะครับ อยู่ที่มาบยางพอง สิบแปด นะครับ สอดแจ้งสอดพุง และก็หมอชิดเด้อพี่น้องมืออื่นเด้อหมอชิดหมอชิดหมอชิดสองนะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแพงนะครับไปเล่นหมองใดก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ
แรงใจ
นี่มาใหม่บ่
<laughs> โอ้ยอย่าว่า
เบิดแล้วไม่น้ำพอ
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
บ่ หมดแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ